110แล้วครับ130แล้วครับผม ครับสวัสดีครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับผมวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับเป็น Toyota Vios นะครับ ปี 2003 นะครับเป็นตัว S Ivory นะครับภายในสีครีมนะครับ สภาพสวยมากนะครับเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผมรถบ้าน2มือจากป้ายแดงนะครับ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับผมสีสวยเงางามรอบคันเลยนะครับ เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผมที่สำคัญไมล์เพียง180,000เท่านั้นนะครับผมคอนโซลลายไม้ทั้งคันนะครับ ภายในสวยมากครับผม ก่อนจะไปชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปคันต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ ครับ Toyota Vios นะครับคันนี้เป็นปี 2003 นะครับ รถบ้าน2มือจากป้ายแดงนะครับผม เป็นตัว S เลยนะครับตัว S Ivory นะครับ ท็อปสุดนะครับไมล์ดิจิตอลนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับผม เป็นตัว S Ivory ภายในเป็นหนังสีครีมนะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับผมสีสันโดยรวมรอบคันผมให้ 90% ถึง 95% เลยครับ สีสวยๆเลยครับผม สภาพสวยๆพร้อมใช้งานครับ สีสวยเงางามรอบคันนะครับผม รถบ้าน2มือจากป้ายแดงนะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ ภาษีก็จัดการต่อเป็นปี 66 ให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยมากครับ สีสวยๆเลยครับผม เงาวิบวับทั้งคันเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับผม ภายในสวยสะอาดมากครับ เป็นสีครีมนะครับ เบาะหนังสวยๆเลยครับ Airbag ABS นะครับเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผม สภาพสวยมากครับ คอนโซลลายไม้ทั้งคันนะครับ แผงประตูสวยงามทุกบานครับ ไม่มีแตกหักนะครับผม เดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันบ้างครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ สะอาดสะอ้านครับสปาภายในสปาห้องเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ สวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ เบาะสวยๆเลยครับผม ไม่มีชำรุดฉีกขาดนะครับผม แผงประตูสวยงามทุกบานครับ ไม่มีแตกหักครับ สะอาดสะอ้านสวยงามครับ แผงประตูสวยงามทุกบานครับ ไม่มีแตกหักครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านมากครับ พรมดักฝุ่นนะครับผมรอบคันเลยนะครับ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับผม แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยๆเลยครับผม สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ ลายไม้ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับผม เบาะคู่หน้าก็สวยๆเลยครับผม ก็จะมีตำหนิเป็น รอยหนังมั่งนะครับผม เบาะหนังแท้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ช่องเก็บของนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม ลายไม้สวยๆเลยนะครับผม สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ รถเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับผม นี่นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับผม ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์ 181,000 โลเท่านั้นนะครับ รถวิ่งน้อยมากครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมากครับ เครื่องเสียงก็ใช้งานได้ครบหมดเลยครับผม ฟังเพราะๆเลยนะครับผม แอร์เย็นลมแรงครับ ปรับใช้ได้ทุกเบอร์นะครับผม นี่นะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับ ที่บังแดดนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับผม ไม่มีแตกหักนะครับ มีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับผม สมบูรณ์เลยนะครับผม นาฬิกาก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ปรับใช้ได้ครบหมดนะครับ ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับผม กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านขวานะครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้งานได้ครบหมดครับผม สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับเดี๋ยวเรามาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถ2มือจากป้ายแดงนะครับ เข้าไฟแนนซ์ไป4รอบนะครับผม นี่นะครับ ภาษีผมก็จัดการต่อเป็นปี 66 ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับ จัดการต่อเป็นปี 66 ให้เรียบร้อยนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม นี่นะครับ สวยพร้อมใช้ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับผม รถเดิมสนิทนะครับผมไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับเดิมสนิทนะครับไม่เคยชนนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับผม น็อตไม่มีขยับนะครับผม น็อตไม่มีขยับนะครับผม นี่นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับผมนี่นะครับเดิมสนิทครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับผม น็อตไม่มีขยับครับ สติกเกอร์นะครับเลเวลเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดครับ นี่นะครับแผ่นเพจนะครับรถปี03นะครับผม โตโยต้านะครับอยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับผมสติกเกอร์ engine นะครับอยู่ครบหมดนะครับ รถสวยมากครับผมพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องแน่นๆครับไม่มีไอครับผม เดินทางไกลสบายแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันบ้างนะครับผม ท้ายก็กว้างขวางนะครับผมขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับ ท้ายเดิมสนิทนะครับผมนี่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับผม ด้านขวานะครับ ท้ายเดิมสนิทนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับผม นี่นะครับตาโตโยต้านะครับอยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับผม รถไม่มีชนนะครับผมนี่นะครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับผมนี่นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนนะครับผม นี่นะครับ แม่แรงนะครับอยู่ครบหมดนะครับ สวยพร้อมใช้งานครับผม ลูกค้าท่านใดหา Toyota Vios ไว้ใช้งานอยู่นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้จะขับดีแค่ไหนนะครับ
วันนี้พามาทดลองขับนะครับ Toyota Vios นะครับปี 2003 ตัวท็อปนะครับผม รถบ้านสองมือจากป้ายแดงนะครับขับขี่ดีมากครับผม ช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับแป๊บแป๊บร้อยแล้วครับ110แล้วครับ130แล้วครับผม รถขับขี่ดีมากครับรถเยอะนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 062-191-9449 นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับต่างจังหวัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ